ชุดนี้10,000กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะเป็นเหรียญทั่วไปที่เราดูแค่ปีก็ขายได้นะเริ่มต้นด้วยที่เหรียญบาทนะครับผมนะปี 2529 แบบนี้นะผมนะ X รับซื้อเนี่ยเหรียญละ 200ถึง500นะครับสังเกตดูตรงนี้เริ่มต้นให้เป็นปี 2529 2529 ก่อนนะครับถ้าเกิดหลังคาโบสถ์ไม่มีเส้นๆแบบนี้เรียกว่าช่อฟ้าสั้นราคาก็ถูกนะครับ200ถึง300 แต่ถ้าเกิดว่ามีช่อฟ้ายาวเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ300ถึง500 จะแพงกว่านะครับผมนะเหรียญบาทรับซื้อปี 2529 200ถึง500 บาท นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเหรียญ5นะครับผมนะเหรียญ5นะครับรับซื้อปี 2540นะครับถ้าปี 2540 แบบนี้ X รับซื้อเหรียญละ 4,000 ถึง 7,000 นะคู่นี้ก็ 8,000 นะครับสตาร์ทนะครับผ่านการใช้งานแบบนี้นะคู่นี้ 8,000 ฉะนั้นใครที่มีเหรียญ5เยอะลองดูให้ดีเลยใช่ปี 2540 ไหมถ้าเป็นปี 2510 มีนะครับมีราคาเลยนะแพงมากๆนะเพราะว่าจำนวนการผลิตเขามีแค่ 1,600 เหรียญเท่านั้นนะ X รับซื้อเนี่ยเหรียญละ 4,000 ถึง 7,000 บาทแล้วก็เหรียญ5ไม่ได้มีแค่ปี 40 อย่างเดียวถ้าปี 46 X ก็ยังรับซื้อนะครับผมนะรับซื้อที่เหรียญละ 300 ถึง 500 บาทนะครับผมนะต่อไปเป็นเหรียญ10นะครับผมนะเหรียญ10 X รับซื้อปี 2531 นะครับถ้าเป็นปี 2531 แบบนี้ X รับซื้อเหรียญละ 700 ถึง 1,000 นะครับผมนะเหรียญละ 700 ถึง 1,000 มีกี่เหรียญก็รับถ้าเป็นปี 2541 แบบนี้รับซื้อเหรียญละ 50 ถึง 500 แล้วถ้าเกิดเหรียญ10 บาทนะถ้าเกิดใครโชคดีมีปี 2533 รับซื้อ 500,000 ถึง 1 ล้านนะครับผมถ้าเป็นปี 2533 รับซื้อ 500,000 ถึง 1 ล้านใครที่มีแบบนี้ลองดูให้ดีนะครับผมนะเดี๋ยว X ส่งตารางไว้ให้ดูข้างล่างนะครับผมนะเป็นตารางเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่ 9 ที่ X รับซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะอันนี้เป็นตารางเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่ 9 ที่ X รับซื้อนะครับผมนะสามารถแคปหน้าจอหรือว่าแชร์ไว้ดูได้นะครับผมนะดูตามนี้เลยห้ามสลับปีกันนะครับผมนะปีใกล้เคียงไม่เอาต้องตรงตามนี้เท่านั้นใครมีแบบนี้ X กินดีรับซื้อนะผมรับไม่อั้นขอแค่ดูแค่ปีและไม่ได้ดัดแปลงมาจากปีอื่นเช่นเหรียญ10 บาทปี 33 ก็จะมีคนเอาปี 2537 เนี่ยมาตัดหางเลข 7 ออกให้กลายเป็นเลข 3 อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมนะปี 2540 เงี้ยไปเอาปี 2550 นะครับเพราะว่าเลข 5 กับเลข 4 มีความคล้ายกันไปเอาปี 2550 มาเจียหัวออกเพื่อให้กลายเป็นเลข 4 อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมนะ ฉะนั้นชุดนี้เป็นหมื่นครับผมนะอย่าดูถูกเหรียญเศษตังแบบนี้นะครับผมนะมันอาจจะมีราคามากกว่าที่เราคิดถ้าเป็นปีหายากแบบนี้นะครับผมนะรับจริงซื้อจริงแอดนครปฐม